สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอัปเดตมังงะเรื่องราชันผู้โดดเดี่ยวในตอนที่ 53 กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ข้ายังมีเรื่องต้องทำอีกจะต้องไปก่อน ท่านก็อย่านั่งนานละลมแรงจะหนาวเอา ข้ารู้ เราคิดอะไรอยู่ เขาก็มีจิตเมตตาทางการแพทย์กับใครต่อใครไม่ใช่หรือ พระสนมก็มีใจห่วงประชาราษฎร์เท่านั้นเอง อย่าคิดอะไรไปทั่วนะ ไม่ใช่ว่าเตือนคนอื่นระวังป่วยตัวเองป่วยซะเองล่ะ ยังต้องไปดูหลินเย่อีกนะ ไม่รู้ว่าท่านอ๋องอั๋นวันนี้เรียกข้ามาหามีเรื่องอันใด ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของคูฉินมานาน ตอนที่เจ้ากลับบ้านข้าก็อยากเลี้ยงต้อนรับท่าน ก็ยังหาโอกาสไม่ได้เลย ท่านอ๋องอั๋นมีกิจมากมายอย่าเสียเวลาเลย มีเรื่องอันใดก็พูดมาตามตรงเถอะ ในเมื่อเป็นอย่างนั้นข้าก็ขอพูดตามตรงเลยแล้วกัน เจ้าอยู่ข้างกายฝ่าบาทมานานหลายปี คงจะต้องรู้เรื่องการปกครองของฝ่าบาทมาตลอด เฮ้อ แต่ว่าช่วงนี้ข้างกายฝ่าบาทก็มีแต่สนมซูตลอดเวลา ตั้งแต่เขาเข้าวังมา ฝ่าบาทก็เปลี่ยนไปไม่น้อย กระหม่อมได้ยินว่าสนมซูก็เป็นคนที่ท่านอ๋องอั๋นมอบให้ ทำไมท่านถึงต้องมาพูดกับคนนอกอย่างข้านี้อีกล่ะ ถ้าข้ารู้ว่าเขาจะมีอิทธิพลต่อฝ่าบาทมากเพียงนี้ ตอนนั้นจะไม่มีทางส่งเขาเข้าวังเลย ตอนนี้รู้สึกว่าฝ่าบาทเหลวไหลกว่าเมื่อก่อนไม่น้อยเลย แล้วก็ยังไม่หมกมุ่นกับการปกครองบ้านเมืองเช่นนั้นเหมือนเมื่อก่อนด้วย นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ท่านอ๋องอั๋นต้องการหรอกหรือ ข้าช่วยเหลือฝ่าบาทมานานหลายปี แน่นอนก็เพื่อหวังว่าฝ่าบาทจะเป็นราชวงศ์สืบไป มีเรื่องหนึ่งข้าคิดว่าคูฉินอาจจะสนใจ หืม สนมซูผู้นี้ร่างกายเป็นชาย จริงหรือ ข้าไม่จำเป็นต้องโกหกเจ้าอีกอย่างจริงหรือหลอก เจ้าถามฝ่าบาทเดี๋ยวก็รู้ ฝ่าบาทก็รู้ด้วยหรือ ฝ่าบาทกับเขาเคยร่วมหอร่วมกัน ทำไมจะไม่รู้ล่ะ ท่านอ๋องอั๋นจะบอกว่าฝ่าบาทเขาชอบชายชาตรีหรือ คูฉินเติบโตมากับฝ่าบาทตั้งแต่เล็ก เรื่องที่เกี่ยวกับฝ่าบาทเจ้าน่าจะเข้าใจกว่าข้านะ ข้าคิดว่าถ้าฝ่าบาทชอบชายจริงๆ คูฉินท่านยังดีกว่าซูไค่จี้นั่นตั้งหลายเท่า ใบหน้างดงามทั้งยังเล่นฉินเก่ง ร่วมทุกข์ร่วมสุขมานานหลายปี ชี้ช้าถ้าเป็นข้าแน่นอนว่าต้องเลือกฮูฉินแน่ ท่านอ๋องอั๋นอย่าพูดจาเหลวไหล วันนี้ก็รบกวนเวลาท่านมานานแล้ว ข้ายังมีธุระต่อขอตัวก่อน เจ้าต้องสู้หน่อยนะ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เอานะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยค่ะส่วนเพจผู้ตาก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ ถ้าใครอยากอ่านเองนะคะ ก็สามารถมาอ่านได้ที่ Facebook เลยนะคะ วันนี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ